เธออาจจะไม่เปิดเผยว่าแกเป็นลูกใคร แต่เธอจะปิดบังได้ยังไงเรื่องแกเป็นบ้านะ เดี๋ยวสิฮะแม่ขับสิ ไปเถอะพี่สะใภ้
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณลุง
หวัดดี ยินดีด้วยนะ
ยินดีเช่นกันครับ ผมโทรไปทีหนึ่งแล้วเมื่อเช้า
ฉันรู้ฉันไปข้างนอกมาไปเข้าคลับเนอะเพื่อนๆที่คลับอยากจะชิมอาหารที่จะเสิร์ฟในงานแต่งของสามีแล้ว เพราะงั้นอดิตยาอาหารจะต้องดีที่สุดนะ
ครับคุณลุงอาหารจะต้องดีที่สุดไม่ต้องห่วงไปครับ
อีกอย่างหนึ่ง เพื่อนของฉันหลายคนบ้านอยู่ไกลมากๆพวกเขาจะมาก่อนสัก2-3 วัน แล้วต้องจะเตรียมที่พักให้พวกเขาด้วย
ได้ครับผมจะจัดการให้
งั้นก็ดีแล้วเจอกันฉันจะโทรหานายแนะนำไปทีละขั้นเพราะนายคงจะไม่รู้พิธีการสักเท่าไหร่นัก
ครับคุณลุง ขอบคุณมากนะครับ บาย สวัสดีวิกรม
โอ้ หวัดดีอดิตยา ที่บ้านเป็นยังไงบ้างเนี่ยอภิเษกวิทยา
ทุกคนสบายดี
โอ้
พรุ่งนี้ต้องพาอันทรามากี่โมงเลย
พาแกมาตอนบ่ายดีกว่า
ตกลง ไปกันเถอะอันทรา เร็วเข้า กลับบ้านกัน ถ้างั้นวิกรม
วิทยา ฮัลโหล
ฮัลโหลวิกรม ฉันเองนะวิทยา
อ๋อ ว่าไง
วิกรมฉันอยากเจอคุณหน่อย
มาเจอที่คลินิกสิ
ไม่ ออกมาเจอที่ร้านกาแฟได้ไหม
โอ้ ก็ได้ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอีกครึ่งชั่วโมงไปเจอกัน อ๋ออีกอย่างหนึ่ง อย่าบอกอดิตยาเรื่องนี้ล่ะ
ตกลง
ขอบคุณนะวิกรม ขอบคุณมากๆเลย
เรื่องเล็กนะเรื่องเล็ก
ไปเถอะลูก
พี่
วิทยาล่ะ
ออกไปข้างนอกไปตลาดมั้ง
ฉันเข้ามาเปลี่ยนชุดเนี่ยแล้วจะไปออฟฟิศต่อเลยไปเถอะลูกปะ
ต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอ ไหนบอกว่าจะออกไปกินมื้อเย็นด้วยกันไง
ฉันมีงานสำคัญต้องทำฉันต้องไป มาเถอะ
อืม สิบไพศาลสำหรับความคิดเธอ
ไม่มีใครเล่นไพศาลแล้วนะ
เราเคยเล่นกันจำได้ไหมเล่า ฉันให้10 ไพศาลแลกกับความคิดของเธอแต่เธอให้1 ไพศาลแลกความคิดของฉัน ว่าไง มีเรื่องอะไร
วิกรม ฉันมีเรื่องอยากถามคุณหน่อย ที่โรงเรียนมีครูคนหนึ่งเธอตั้งท้อง เธอกังวลตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่า อันทาราเป็นออทิสติก เธอกลัวว่าลูกในท้องจะเป็นออทิสติกเหมือนกับอันทารา เธอถามฉันหลายอย่างมากเรื่องนี้ วิกรม ฉันต้องการคำตอบไปบอกเธอ
ถามมาเลย
คนเราเป็นออทิสติกได้ยังไงมีสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงไหม เราต้องควบคุมอาหารเป็นพิเศษหรือเปล่าเราดื่มชาหรือกาแฟได้ไหมหรือว่าควรจะดื่มแต่น้ำผลไม้แล้วควรจะดื่มน้ำอะไรดีควรกินผลไม้อะไรที่ไหนที่ไม่ควรไป หนังเรื่องไหนที่ไม่ควรดู มีอะไรห้ามอีกไหม เธอเอาแต่ถามฉันว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เพื่อไม่ให้ลูกเป็นออทิสติกนะ
เขาควรจะกินอาหารดีๆเข้าไว้และ เขาควรจะมีความสุข ไม่มีใครบอกได้ว่าลูกจะเป็นออทิสติกหรือเปล่า ตัวแม่หรือนิสัยของแม่ไม่มีผลทำให้เด็กเป็นออทิสติกได้หรอกนะ ไปบอกเพื่อนของเธอด้วยว่า ไม่ต้องคิดอะไรมาก ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปกับสถานการณ์ทุกอย่างรอบๆตัว ให้เขารู้สึกถึงลูกที่อยู่ในท้องเอาไว้ให้มากๆและคลอดออกมาอย่างไม่คลางแคลงใจแค่นั้นแหละ
ตกลงฉันจะบอกให้
นี่ ถามอะไรอย่างสิ ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องของเพื่อนเธอ ทำไมถึงห้ามไม่ให้ฉันบอกอาทิตยาด้วยล่ะ
เออ ไม่มีอะไร อดิตยาจะกังวลโดยไม่จำเป็น แค่นั้นแหละ โอเคนะวิกรมฉันไปแล้ว
นี่ เธอกำลังโกหกฉันอยู่ เพื่อนของเธอไม่ได้ท้อง เธอต่างหาก ใช่ไหม ฉันดูสีหน้าเธอออกนะวิทยา ผู้หญิงที่เป็นห่วงเรื่องจะคลอดลูกเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนเธอ แต่คือเธอ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอกวิทยา นี่ ฉันถามจริงๆนะ ได้โปรดเถอะ มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีหรอกวิกรม
โกหกอีกแล้ว เธอท้องสินะ ใช่ไหม เธอรู้สึกว่าอันทราเป็นออทิสติก แล้วลูกของเธอในท้องก็อาจจะเป็นเหมือนกัน แต่เธอคงไม่คิดมากแบบนี้ ถ้าอันทราเป็นแค่เด็กที่รับมาเลี้ยง วิทยา บอกมาเถอะว่าอันทราเป็นใคร วิทยา
อันทรา อันทราเป็นลูก นอกสมรสของอดิตยา
บ้าจริง ฉันไม่น่าจะไปถามเธอเรื่องนี้เลย
ดูเครื่องดูดฝุ่นสิ นายเคยเห็นไหมอ่ะ เครื่องดูดฝุ่นน่ะ ให้พี่รู้ดูหน่อยสิ
แป๊บหนึ่งจ้ะ
โอ้ <laughs> จักรจี้อ่ะ ทำให้ผมบ้างสิ
อย่าเพิ่งเล่นนะไว้ก่อน ฮัลโหล
นี่เครื่องนี่มันมีเอาไว้ดูดฝุ่นน่ะ ดูดปุ๊บสะอาดปั๊บ
จริงเหรอ งั้นเรามาเล่นกัน
เอาสิ นี่ปืนของฉัน
แล้วไงนี่คือปืนกลของฉันฉันจะยิงนายปัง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 
ตายแล้ว
ปังปังปัง
นี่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 
รัวเลย
นี่นี่นี่
ปัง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 
ได้เลยนี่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 ยิงนี่
ปัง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 ยิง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 ดูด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 ฮ่า ดูดเลยดูดผมดูดผมผมสกปรกนี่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 ฮ่า ฮ่า สนุกชะมัดฮ่า นี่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 
โอ๊ยฮะ
เฮ้ย
อันทาราเงียบหน่อยสิฉันจะคุยโทรศัพท์นะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะถือสายรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันมา นี่แป๊บหนึ่งรอเดี๋ยวอันทารา อันทารานี่ทำอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวฉันโทรกลับไปนะ อันทาราลงมา นี่ได้ยินไหม
เกิดอะไรขึ้นเธอร้องทำไม โอ้พระเจ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้ทุกวันเลย พวกเธอต้องขายหน้ามากแน่ๆถ้าแกร้องแบบนี้ในงานแต่งทำอะไรสักอย่างสิ
ให้ฉันทำยังไงล่ะแกก็เป็นแบบนี้ของแกทุกวันน่ะ
ออกมานี่ ช่างเถอะเดี๋ยวก็สงบลงไปเองแหละ
ไม่รู้แกจะอยู่ตอนไหนฉันกลัวจังเลยเนี่ย
มัวแต่กลัวไม่ได้นะจะต้องหาทางแก้ด้วย เอางี้ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันรู้จักหมอผีคนหนึ่งรักษาคนป่วยทางจิตได้ ถ้าเธอตกลงแล้วก็เราจะพาแกไปหากัน ไม่ต้องห่วงนะแกจะหายแน่และหายก่อนถึงวันแต่งงานด้วย
จริงเหรอ
ฉันเคยโกหกเธอหรือไงกันเล่า
ถ้าอย่างนั้นตกลง งั้นเราไปกัน
ฟังนะอารติ ถ้าพ่อแม่ของสามีเกิดรู้ว่า แกเป็นลูกนอกสมรสของอดิตยา แถมยังป่วยทางจิตอีกด้วย พวกเขาจะคิดยังไง ตอนนั้นเราคงแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็ควรลองรักษาดูนะ
เรื่องนั้นฉันเข้าใจนะแต่ฉันไม่คิดว่าจะไปหาหมอผีมันจะดี
มันไม่ดีตรงไหนกันล่ะ ฉันเห็นคนอื่นเขาไปหาหมอผีกันตั้งเยอะตั้งแยะ เห็นว่าเด็กหลายคนไปหาก็หายนะ
พูดจริงเหรอ
คิดว่าฉันโกหกหรือไง
แต่ว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ไม่มีปัญหาหรอก ฉันอยู่ทั้งคนนะ ไปเถอะ เราไปกันเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ พี่กับพี่สะใภ้ไม่อยู่บ้านฉันต้องบอกพวกเขาก่อนนะ
พี่กับพี่สะใภ้ให้ตายเถอะ คืนบอกพวกเขา มีหวังไม่ได้ไปแน่
แล้วคุณจะไปกับฉันด้วยใช่ไหม
ใช่ จะทิ้งเธอได้ยังไงล่ะ ฉันก็ต้องไปด้วยสิ
ตกลง เราพาแกไปกันเถอะ
ไปเลย
แต่ว่าแกเงียบไปแล้ว
โธ่เอ๋ย ตอนนี้แกเงียบ แต่ไม่รู้หลังจากนี้แกจะเป็นอีกตอนไหนน่ะ
ใช่แต่ว่า พวกเขาจะรู้ได้ยังไงว่าแกเป็นอะไรเพราะว่าแกหายแล้ว
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก ให้พ่อหมอจัดการเอง หมอผีมีวิชาอย่างรู้ แค่เห็นเขาก็รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ไปเถอะ
แต่ว่า
ไปเถอะนะ
อันทรา เราไปเดินเล่นกันนะ เราไปเดินเล่นกันนะอันทรา
มาไปเถอะเร็วเข้า เร็วๆ ตุ๊กตุ๊ก เร็วๆ ขึ้นไป นั่งสิ ไปได้
หวัดดีฮะนะ
สวัสดีจ้ะ
แม่ฮะผมหิวจะแย่แล้ว
เดี๋ยวแม่จะทำอะไรให้กินนะ อันทารากับอาอารตีล่ะ
อันทาราไปข้างนอกกับอาอาราตีฮะ
ไปไหนกัน
แม่ผมบอกว่ารู้จักหมอผีเขารักษาคนที่เป็นบ้าได้ ก็เลยพาไปที่นั่นนะฮะ
ว่าไงนะ แม่ของเธอก็ไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
แม่เป็นคนพาพวกเขาไปฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอดิตยา
ว่าไงวิทยา
อดิตยา แม่ของพิลูกับอรตีพาอันทราไปหาหมอผีนะ
อะไรนะ เธอปล่อยพวกเขาไว้ได้ยังไง
อดิตยาฉันไม่รู้เรื่องฉันไปข้างนอกมา
โอเคเดี๋ยวฉันจะโทรไปนะ
อดิ
นี่เธอควรจะปิดมือถือก่อนมาที่นี่สิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะไปไหนไปทำอะไร ไม่ต้องกลัวนะหมอผีรักษาอันตรายได้แน่
อดิตยา มีอะไรเหรอ
อรตีกับแม่พิลูพาอันทราไปหาหมอผีนะสิ
ฮะหมอผีเหรอ ทำไมอ่ะ
อรตีไม่ยอมรับโทรศัพท์ด้วย
ทำไมต้องไปหาหมอผีด้วยล่ะ
ต้องเป็นความคิดของแม่พิลูแน่เลย
ให้ตายสิ อย่าบอกนะว่าจะพาอันทราไปรักษา งั้นพวกเรารีบไปกันดีกว่า
ไม่ ฝากดูแลงานออฟฟิศทีฉันไปเอง ฉันจะโทรหาถ้ามีอะไรคืบหน้า
นี่อย่าขี่มอเตอร์ไซค์เร็วรู้ไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะระวัง
โอเคมานี่ มานี่สิ ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยอย่าไปสนใจนะ
รับสิอรตีรับสายหน่อย
ใครโทรมาเหรอ
สามี
ห้ามรับเด็ดขาดเลยเขาต้องอยู่กับอดิตยาแน่ๆพวกเขาทำงานด้วยกัน ถ้าเธอรับสายเธอต้องคุยกับอดิตยาด้วย ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ฟังนะพออันทราหายแล้วทั้งอดิตยาและสามีก็จะมีความสุขไง
ฮัลโหล
อารตี เธออยู่ไหน เธอกล้าดียังไงถึงพาอันทราไปหาหมอผีน่ะ
พี่คะอีก5 นาทีเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ
บอกมาเธออยู่ไหนฉันจะรีบไปหา
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่เราจะกลับกันแล้วนะ
บอกมาอารตีแกตัวแค่นั้นเองนะฉันขอร้องแล้วรีบพาแกกลับบ้านเดี๋ยวนี้
พี่คะได้ค่ะพี่เราจะกลับแล้ว
อารตีรีบพาแกกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย กลับมาหรือยัง
ยังเลย
วิทยาเธอปล่อยพวกเขาไปได้ยังไง
อดิตยาฉันไม่อยู่บ้าน รู้แล้วพี่เกือบจะถึงแล้ว
อารตีเธออยู่ไหน
อีกแป๊บนึงก็ถึงแล้ว
เร็ว เร็วเข้า
อันทรา
พี่คะ
นี่
อดิตยา
ช่วยอะไรหน่อยนะอารตีไปเอาใบปริญญา MBA ของเธอเผาไฟทิ้งไปซะ
พี่คะ
มนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ตั้งนานแล้วแต่เธอจะไปหาหมอผีอีก
ฉันอยากพาแกไปรักษา
กับหมอผีน่ะเหรอ
ใช่แล้วพี่หมอผีรักษาคนปัญญาอ่อนได้หมดฉันเลยพาแกไปไง
ขอเธออารตีอย่าทำตัวไร้การศึกษาแบบนี้
อดิตยาใจเย็นก่อน
อย่ายุ่งดีกว่าวิทยา ไม่มีหมอผีที่รักษาออทิสติกได้อารตี เธอเป็นคนศตวรรษที่21มีการศึกษาแต่กลับเชื่อเรื่องงมงายแบบนั้นเลยเธอเรียนมาแบบนั้นหรือไง เธอจะให้หมอผีรักษาเด็กไม่พึ่งวิทยาศาสตร์และการแพทย์เหรอ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านทั่วไปยังเชื่อมือหมอมากกว่าหมอผีแล้วนะ เสียเวลาที่เธอเรียนมามันเสียเปล่าหมดแล้วอารตี เธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการศึกษามันไม่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจ เธอทำตัวเหมือนคนโง่ไม่มีผิดเลย
พอเถอะพี่อันทาราเป็นบ้าแกเป็นบ้า
นี่ ฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะ อันทราไม่ได้เป็นบ้า แกเป็นออทิสติกและแกต้องการหมอไม่ใช่หมอผี และอย่าเรียกอันทราว่าเป็นบ้าอีกเป็นอันขาดเชียวนะ ไปได้แล้ว ใส่หัวไปเลย
อารตีเดี๋ยวอารตี อดิตยา แค่ว่ากล่าวตักเตือนก็พอทำไมต้องไล่เธอออกจากบ้านด้วยล่ะ นี่เป็นบ้านของเธอเหมือนกันนะ
มีอะไรฮะ
เปล่าจ้ะ